สำหรับต้นนี้ก็กรีดประมาณ 9 โมงเหมือนกันครับ ก็ได้น้ำยางเฉลี่ยประมาณครึ่งถ้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเวลาในการกรีดยางครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนกรีดยางทั่วไปก็จะกรีดช่วงในเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่อากาศเย็นครับ แล้วก็น้ำยางจะไหลดีในช่วงเวลากลางคืนครับ ซึ่งในตำราหรือนักวิชาการก็พูดกันแบบนั้นนะครับ สำหรับผมแล้วผมนำความรู้เหล่านั้น มาเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ให้มีความยืดหยุ่นครับ อย่างเช่นถ้าในช่วงกลางคืนที่น้ำยางไหลดีแล้วเราไม่สามารถกรีดได้ เกิดฝนตก ผมก็จะปรับมากรีดในช่วงเวลาเช้าๆหรือช่วงสายๆเอาครับ ถ้ากลางคืนอากาศปลอดโปร่งไม่มีฝน ผมก็กลับไปกรีดในเวลากลางคืนเหมือนเดิม การทำงานที่มีลักษณะยืดหยุ่นแบบเนี้ยผมคิดว่ารายได้ที่เราจะได้เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องและไม่สะดุดครับ แม้ว่าในแต่ละวันเราจะเจอฝนบ้าง เราก็ยังสลับมาทำในช่วงเวลาเช้าๆหรือสายๆหรือช่วงบ่ายๆก็ได้ครับ แต่ถ้าเรายึดแต่จะกรีดช่วงเวลากลางคืนอย่างเดียว เราคิดว่ายางไหลดีช่วงเวลากลางคืน พอเดือนเดือนนั้นหรือวันวันนั้นเกิดฝนตก เราก็ไม่สามารถทำงานได้ มันก็ส่งผลมารายได้ของเราอีกครับ สะดุดอีกครับ กลายเป็นว่าเดือนนั้นเราก็ได้รายได้ที่น้อยลง ถ้าเราไม่มีความยืดหยุ่นมากพอครับ หวังว่าการปรับใช้เวลาในการกรีดยางที่ยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืน โดยดูตามสถานการณ์ในการทำงาน จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ